ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อครูธมลวรรณศรีสุวรรณค่ะ สอนอยู่ที่กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาอังกฤษนะคะ ที่โรงเรียนวรนารีเฉลิมจังหวัดสงขลาค่ะ สำหรับความรู้ของอาชีพครูนะคะ ก็ จะต้องเป็นความรู้ของศาสตร์ที่เราต้องการจะไปสอนค่ะเหมือนอย่างส่วนตัวแล้วเนี่ยครูพลอยเนี่ยก็ จบภาษาอังกฤษมานะคะ ก็จะต้องมีความรู้เรื่องภาษาอังกฤษที่ลึกพอสมควร แล้วก็ต้องหมั่นหาความรู้อยู่เสมอค่ะ อันนี้คือความรู้ในด้านของศาสตร์ที่เราจะไปสอน ส่วนความรู้ของด้านวิชาชีพครูเนี่ยก็เป็นความรู้ที่ต้องเรียนเพิ่มเติม นอกเหนือจากศาสตร์ที่เราไปสอนค่ะ ในระดับชั้นมัธยมนะคะครูพลอยเรียน ศิลป์คำนวณค่ะ ตอนมหาวิทยาลัยนะคะระดับป.ตรีเนี่ยจบมาจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่ค่ะ คณะศิลปศาสตร์ เอกภาษาอังกฤษธุรกิจค่ะ แล้วก็ จบเมื่อจบแล้วใช่ไหมคะก็ไปทำงานอย่างอื่นก่อน แล้วก็ มาเรียนปบัณฑิตก็คือประกาศนียบัตรวิชาชีพครูต่อนะคะ เพื่อพร้อมที่จะมาเตรียมสอบบรรจุค่ะ แล้วก็ตอนนี้จบปริญญาโทของม.ทักษิณค่ะ ก็เป็นคณะศึกษาศาสตร์ค่ะ อันจบหลักสูตรและการสอนค่ะ เงินเดือนเริ่มต้นใช่ไหมคะ ถ้าบรรจุเป็นข้าราชการครูนะคะ ก็เริ่มต้น 15,800 ค่ะ ก็เป็นครูมาแล้วประมาณ เกือบ3 ปีนะคะ ก็ตอนนี้ประมาณ 18,000 ปลายๆค่ะ สำหรับส่วนตัวถ้าครูพลอยมองนะคะ ความก้าวหน้าเนี่ย มันก็จะมีอยู่ในตัวของตัวอาชีพแล้ว เพราะว่ามันก็จะมีการบังคับให้ทำวิทยาฐานะตามอาชีพ ตามอายุงานใช่ไหมคะว่าถึงอายุงานเท่านี้ยื่นอันนั้นได้ยื่นระดับนั้นได้ระดับนี้ได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่นอกเหนือจากความก้าวหน้าที่ส่วนตัวมองนะคะ ก็คืออาชีพครูมีความมั่นคงค่ะ จบขอบคุณค่ะ